สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาไปเอาผลไม้มาก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะลุงช่างจะไปไหนนะคะ
เห็นน้องหมาขึ้นทุกวันเลย
มันเกียร์นั่นแหละมัน ต้องมันออก เป็นกินทีนี้บ่
ผลไม้มาแล้ว ชึบ ยายซีไปไหน ยายซีอยู่นี่บ่ ผลไม้นี่ยายซีให้เอาไปไหน
บอกเอาไปกินที่ไหน
บ่ เดี๋ยวค่อยมาใส่ปุ๋ยนะคะ เอาผลไม้มาเก็บก่อน
ผลไม้อะไรให้ไปเอาไปไหน
ย่าผลไม้เนี่ยไปไหน
แตงโมด้วยสิ เอาแตงโมมาเนี่ยไหม
ค่ะ
อย่าเลยได้มันก็แซ่บบ่ว่าอย่างไร เออยังไม่ได้ว่าอะไรเลย อย่าร้อนตัว นิ่งไว้ดีแล้ว
คิดว่าเสือยังไม่มา
มาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วลุง ไม่ปิดประตูกันเลยหรือ ไปแล้วลุงไปธุระไหนแม่ดายังไม่รู้เลยนะคะ แม่ดาก็ลืมถามเนาะ มี ยาอาชิป้าท้ายบ้านเสือพาไปนะคะ ไปเราก็ไปทำความสะอาดทางด้านหน้าเนาะ เพราะว่า ต้นมะพร้าวนะคะโตวันโตคืนต้นไม้ก็โตวันโตคืนนะคะ ลุงช่างก็ตัดแต่งให้มันขึ้นไปเนาะ ให้มันขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอ้ยโตไวจริงๆนะต้นอันนี้นะ ต้นนพเก้าเนาะ ต้นมะพร้าวนะคะเดี๋ยว ใส่ปุ๋ยอีกรอบนะคะก็คงจะโตนะคะ เห็นเขาบอกว่า3 ปี มาลุ้นกันนะคะ FC ว่าจะ3 ปีจริงหรือเปล่านะคะ ใส่ปุ๋ยอีกรอบนะคะ ใส่ปุ๋ยอีกรอบก็คง โตขึ้นอีกนะ แล้วถ้ามีน้ำนะคะ FC ต้นมะพร้าวนี่จะโตไวมาก ถ้ามีน้ำเพียงพอนะเพราะมะพร้าวต้องการน้ำเยอะนะ มะพร้าวต้องการน้ำเยอะถ้าเรามีน้ำเพียงพออย่างสม่ำเสมอนะ รับรองค่ะ3 ปีได้ผลแน่นอน ส่วนมะขามนะคะ แม่ดาคาดว่า ปีหน้าได้กินผลแน่นอน ส่วนพริกนะคะเนี่ย พริกนี่ก็ดกดกนะคะเนี่ยต้นเตี้ยๆแต่ลูกของมันดกมากเลยนะ เราดูเขียวๆเหมือนไม่มีลูกนะแต่ว่าลูกของมันนี่อุ้ย ว่าแล้วพริกของแม่ดาอยู่ตรงนู้นนะ ยังไม่ได้ไปเอาเลยโอ้กล้วยนะคะ นี่กล้วยก็ตึงแล้วนะ FC มันก็ต้นมันเล็กเนาะมันก็จะหวี3 หวีนะคะ4 หวีเนาะ แต่ถ้าต้นมันใหญ่ก็น่าจะ6-7 หวี มันก็จะมี2 สายพันธุ์นะ คือกล้วยหอมทองนะคะก็จะสูงสุดประมาณ7 หวีเนาะ แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมเขียวนะคะกล้วยคาวันดิสนะคะ เนาะกล้วยคาวันดิสนั่นจะเครือใหญ่นะคะหวีใหญ่ แล้วก็เครือใหญ่10 หวีหรือ12 หวีนะ10 หวีหรือ12 หวีนะคะ FC ที่แม่ดาปลูกลงทุนปลูก 10,000 น้ำท่วมนะ FC ขนขึ้นมาบก ก็ แห้งน้ำนะคะ ขาดน้ำนะคะ นี่แหละที่แม่ดาบอกว่าจำปาแดงนะคะ FC บอกว่าลีลาวดีนะคะเนาะ ที่แม่ดาบอกว่าจำปาแดง FC บอกว่าลีลาวดีสวยมากเลยนะคะเนาะ สวยจริงๆนี่ ถ้าเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากออกตรงนี้นะคะ FC พื้นที่เราจะมีที่เก็บเยอะเลยเนาะ แต่ก็รอลุ้นกันนะว่าปีหน้านี้มันจะออกเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันออกแต่ตรงนี้เนาะมันออกแต่ตรงนี้ที่มันแคบ แต่ว่าถ้ามันออก ทางนู้นนะมันก็จะมีที่ออกเยอะ เนาะ จ้ะ เอาเห็ดเราไปไว้แกงก่อนนะหนึ่งถ้วยพอดีนะ FC ถ้าเราแกงใส่อัน อะไรนะ ถ้าเราแกงใส่เห็ด เห็ดปวกเห็ดโคนเนาะเมื่อวานนี้ได้เห็ดโคนน้องวิวเก็บมา เจอแล้วค่ะ เจอแล้วใครบอกว่ามันไม่ขึ้นนี่ไง โอ้ยเนาะ นี่ใครบอกว่ามันไม่ขึ้นโอ้โห เห็นไหมล่ะ FC ว่าแล้วว่ามันต้องขึ้นเนาะ ว่าแล้วว่ามันต้องขึ้นแต่มันจนดินแตกนะคะ FC จนหลังแตกเนาะเพราะว่ามันดันขึ้นมาจากเม็ดหินนะ FC มันดันขึ้นมาจากเม็ดหินนะมันจนหลังแตกเลยนะ โอ้ยอันนี้จน นี่ เปิดออกก็เห็นนะ FC นี่ โอ้โห ปาด นี่ โอ้ยดอกเหงื่อแท้ โอ้ยจนหลังแตกเลยพี่น้อง มันจนหลังแตกเลยเนาะเพราะว่ามัน เราไม่ต้องไปขึ้นเขาเลย แม่ดาว่าบ้านเราน่าจะเห็นละโงกออกอีกนะ FC มึงไง เห็นบ่ เห็นเห็ดไหมเนี่ย มันขึ้นมาเป็นกอเลยนะนี่ ดอกบักเหยื่อเลยนะนี่ แต่ว่ามันแตก เพราะว่ามัน เจอเม็ดหิน อุ้ยเจอเห็ดอะไรนี่ อุ้ยเห็ดปลอม เห็ดปลอมอย่าเอามาปนนะ นี่มันของปลอมมันก็แอบขึ้นมาด้วยกันนี่แหละ อุ้ยนี่ไงนี่ไง อุ้ยดอกใหญ่เลยนี่ ปาดจนแตกพี่น้อง โดนเม็ดหิน มันดันขึ้นมาเพราะว่ามันแดดเด้เนาะ <coughs> เมื่อวานนี้มันแดดเด้ฝนเพิ่งตกเนาะ ดินมันแข็งมันก็เลยแตก อุ้ยงามขนาดเลย <laughs> งามขนาดเลย มาแล้วปุ๊แม่น้องหมิว ฮะ โอ้ยเขาไปแล้วเหลือแต่คอยนี่แล้วไปธุระกับลุงแล้ว แล้วค่อยก็ไม่ได้ถามว่าไป ค่อยก็ไม่ได้ถามว่าไปธุระอะไร เห็ดเพาะของเราไปไหนหมด เฮ้ ไปธุระกับลุงแล้วไปทั้งเสือป้าไทยบ้านย่าอาชิ ไม่รู้เลย ขึ้นรถด่วนไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ